สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเช่นเคยนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจดีๆจ้า ตัวเลขมีเข้าและมีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยจ้า เอาวันนี้นะคะก็ตามต่อเหมือนเดิมนะคะ ใครชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ ไม่ว่ากันเนาะ เมื่อวานนี้นะคะลาวสตาร์ของเราก็มีเข้านะคะที่สองแปดแปดสองนะคะ ก็ ตัวเลขก็ค่อนข้างที่จะเข้ายากอยู่นะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ไม่ชอบไม่ต้องตามนะคะ ส่วนฮานอยเมื่อวานนี้เข้าที่แปดสองนะคะ แปดสองนะคะอ่ารูด ห้าและแปดนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ อ่าวันนี้ก็แคปหน้าจอไปได้เลยนะคะ ใครชอบค่อยตาม ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ ส่วนฮานอยนะคะแอดก็มีที่สามตัวให้ด้วยนะคะ ใครชอบที่ชุดไหนนะคะ ก็ตามนะคะ หรือจะนำไปตัดเล่นก็ได้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ อ่าลาวสามัคคีนะคะ เมื่อวานนี้ลาวสามัคคีเราหลุดไปนะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อ่า ลาวสามัคคีวีนะคะ มาออกที่อ่าสามัคคีนะคะ เมื่อวานนี้เก้าห้านะคะ ให้ไปที่ลาวสามัคคีวีนะคะเก้าห้าดันไปโผล่ที่สามัคคีเนาะเมื่อวานนี้นะคะ ก็ขออภัยด้วยเนาะ ส่วนสามัคคีวีเมื่อวานนี้นะคะ ถ้าใครกลับหัว นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะเก้ากับหกตัวตัวเดียวกันนะคะ อ่าแคปหน้าจอนะคะ ตัวเลขนี้เข้าและไม่หลุดเนาะ ลาวกาชาดนะคะเมื่อวานนี้นะคะแอดให้ที่ตัวเด่นแค่เลขหนึ่งนะคะฟันที่หนึ่งเนาะก็เข้าที่หนึ่งสี่นะคะแต่ตัวเน้นไม่มานะคะตัวไม่เน้นมานะใครหยิบยกหนึ่งสี่ก็ยินดีด้วยนะคะที่ลาวกาชาดเนาะ ส่วนลาวซุปเปอร์ของเราเข้าที่รูดห้านะคะเข้าที่รูดห้าเนาะวันนี้ก็มีห้าและเก้าเป็นตัวเด่นนะคะ หกและเก้าตัวตัวเดียวกันนะคะไปกลับทุกครั้งด้วยเด้อนะคะ ตัวเลขมีเข้าและมีหลุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยเนาะส่วนลาว HD เมื่อวานนี้เข้าที่ห้าสองตัวเน้นตัวฟันนะคะ ส่วนลาวพิเศษเมื่อวานเราหลุดไปเนาะก็ขออภัยด้วยนะคะตัวเลขมีเข้าไม่หลุดนะคะชอบไปตามเนาะไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจดีๆนะคะทุกคอมเมนต์ดีๆด้วยนะคะทุกไลค์ทุกแชร์นะคะขอบคุณมากๆเนาะที่อยู่ด้วยกันด้วยดีเสมอมานะคะ ยังไงก็ขอให้พี่ๆเพื่อนทุกท่าน นะคะโชคดีในทุกๆแนวทางละกันนะคะวันนี้ลาวพัฒนาเราก็ออกเหมือนกันเนาะ นะคะก็ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลกันนะคะถูกรางวัลกันนะคะหยิบยกตัวไหนก็ขอให้ได้เป็นเงินเป็นทองละกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจดีๆเลยนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในแนวทางต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ